หนึ่งวันพันเหตุการณ์ค่ะทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดน้ำค่ะ บอกเลยว่ามื้อนี้ใช้เวลาได้คุ้มสุดๆ ใครบอกว่าเที่ยวไทยต้องใช้เงินเยอะ จริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปที่ไหน และต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ส่วนแว่นหลักๆ เลยคือของกินค่ะ และไม่ได้ไปเที่ยวที่หรูหราอะไร ตามนั้น ถ้าเที่ยวตลาดแบบนี้เตรียมงบไว้เลยประมาณ 2,000 จริงๆ 1,000 เดียวก็ยังพอ เวลาไปเที่ยวก็หากิจกรรมนู่นนี่นั่นทำ เช่น ให้อาหารปลา มันเยอะมากเพราะห้ามจับสัตว์น้ำ ชอบเที่ยวตลาดน้ำนะคะ อาทิตย์ก่อนนู่นไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง แล้วอาทิตย์ที่แล้วไปตลาดน้ำคลองลัดมะยม อาทิตย์นี้อยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน มีที่ไหนอีกที่ยังไม่ไป ตลาดน้ำวัดตะเคียน ก็ไม่ได้รู้จักที่เที่ยวเยอะนะ ใครมีที่เที่ยวที่ไหนอยากให้ไปแนะนำด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาหาโอกาสไปแน่นอน เวลาเห็นของกินที่อร่อยนะทุกคนมักจะห้ามใจไม่ได้ ของก็ไม่ได้แพงมาก 20-30 แต่ว่ารวมๆ กันมันก็เยอะอยู่นะ เดินเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินเย็นๆ ดีกว่า ดีที่เขามีที่ให้นั่งกินนะ แล้วมีพัดลมให้ด้วยดีอะ และของกินมีแต่ของอร่อย และตลาดนี้ก็ไม่ได้กว้างมากนะทุกคน เหมาะกับการมาเดินหาของกินเนี่ยแหละ ประเทศไทยโคตรดี มันสะดวกสบายอุดมสมบูรณ์แล้วก็ของกินเยอะ แล้วก็เป็นกันเองสุดๆ เอาจริงๆ อยู่กรุงเทพนี่เบื่ออย่างเดียวนะ ก็คือรถติด นอกนั้นคือโอเค เพราะว่าเวลารถติดแล้วเมารถ เวลาเมารถแล้วก็จะทรมานมาก เอาจริงๆ ถ้าไม่เมารถก็ติดก็ติดไปเถอะ มื้อนี้เราเดินทั่วตลาดแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ เราจะไปต่อกันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เราจะไปดูหนังค่ะ เพราะว่านี่เป็นนาทีทองของเรา ไม่ได้ดูนานแล้วเพราะว่ามีลูกเล็ก วันนี้เป็นนาทีทองก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าหน่อยนะ แต่ว่าที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าช่วงนี้เขาก็มีปิดปรับปรุงไปหลายร้าน แล้วคนก็เยอะนะ แต่ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวขอดูหนังแป๊บสัก 2 ชั่วโมง พอออกจากโรงหนังแล้วก็พากันหิวข้าวค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกินก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นล่างนะ ของกินเยอะ ชั้นบนก็มี แต่ชั้นบนจะเป็นแบบร้านอาหารมากกว่า ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ฟู้ดคอร์ทใช่ไหมคะ ถึงหิวแค่ไหน ถ้าเจอของถูกใจก็ต้องแวะก่อน และเราก็ได้ข้าวเหนียวทุเรียนมา จากนั้นก็จะมานั่งกินไข่ปิ้ง ระหว่างนั่งรอไข่ปิ้งเราก็กินข้าวเหนียวทุเรียนไปก่อน ไข่ปิ้งนี่ไม่ได้หากินกันง่ายๆนะ แล้วก็มีต่อคิวนั่งกันเยอะเลยเนี่ย ใบละ 10 บาท 2 ใบ 20 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่ายังไม่อิ่มค่ะทุกคน และน้ำปั่นผลไม้สดก็เป็นเมนูหนึ่งที่ชอบกิน เราก็มานั่งกินกันต่อที่ตรงนี้นะทุกคน พอกินเสร็จก็ออกจากห้างเลย ตอนแรกก็ว่าจะกลับเลยแหละ แต่เอ๊ะ แวะช่างชุยต่อดีกว่า มันอยู่ใกล้ๆ แถวนี้ เพราะ FC แนะนำมาด้วยแหละ ขับรถจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามาแค่ 2-3 นาทีเอง พอเข้ามาเขาก็มีงานหรือเปล่าคะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้มานะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เคยมาตั้งแต่ตอนเป็นแฟนกับสามีแรกๆอะทุกคน ตอนนั้นมันยังโล่งอยู่ มันไม่ได้มีขายของเยอะแบบนี้ แต่มาวันนี้คือขายของเต็ม ว่าจะเดินดูเฉยๆ ได้กระเป๋ามาใบหนึ่งเฉย ทีนี้กลับแล้ว กลับแล้วจริงๆ กลับก็คือเราจะไปแวะบ้านพี่สาวต่อนะคะ พี่สาวก็ชวนไปตลาดอีก บอกว่านานๆ ได้เจอกันที ไปซื้อของอร่อยๆ กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนค่อยกลับ แต่ว่าเราขี่มอไซค์มานะ เพราะว่าขี่รถยนต์มากลัวรถติด ดูได้ของเต็มไม้เต็มมืออีกแล้ว วันนี้ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่นะ แต่หมดตูด